ยืนหนึ่งแฟนโหวตบิลกองหน้าต่างชาติยอดเยี่ยมไทยลีก สองพันยี่สิบ บิลโรซิมาหัวหอกชาวแซมบ้าจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นกองหน้าต่างชาติยอดเยี่ยมไทยลีก สองพันยี่สิบ ในช่วงที่ฟุตบอลไทยลีกไม่มีโปรแกรมเตะนะครับ เนื่องด้วยจากสถานการณ์ไวรัสโควิด ทางแฟนเพจฟุตบอลไทยลีกก็ได้เปิดให้แฟนบอลเข้าโหวตเลือกกองหน้าต่างชาติยอดเยี่ยมไทยลีก สองพันยี่สิบ โดยการคัดเลือกกองหน้าต่างชาติจากทั้ง สิบหก ทีมในไทยลีกมาแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม ให้แฟนบอลเลือกโหวตผู้ชนะในแต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งประกอบด้วย บิลโรซิมาจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ยานิกโบลี่จากราชบุรีมิตรผล บูโน่มาเซนกาจากพีทีประจวบ บาลอสทาเดลี่จาก บีจีปทุมยูไนเต็ด กลุ่มที่สองก็จะมี ริคาโด โบเอโนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เฮลิซัน คายออนจากชลบุรี เอฟซี ริคาโด ซานโตสจากตราด เอฟซี มาเทอุส อัลเวสจากโปลิสเทโร ส่วนกลุ่มที่สามก็จะมี เฮเบตี้ แฟร์นันเดสจากการท่าเรือ เอฟซี เปโดร จูเนียร์จากสมุทรปราการซิตี้ เอวันโด เปาลิสตาจากสุโขทัย เอฟซี ติอาโก ชูลาปาจากระยอง เอฟซี และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่ประกอบด้วย เดเลจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เบรนเนอร์ มาลอสจาก ทรูแบงค็อก เลอันโด อัสซัมเซาจากนครราชสีมามาสด้า เอลิอันโดรจากสุพรรณบุรี เอฟซี สำหรับผู้ที่ชนะคะแนนโหวตของแต่ละกลุ่มได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง บิล โรซิมา กลุ่มที่สอง เฮริสัน ไคออน กลุ่มที่สาม เฮบันตี้ และกลุ่มที่สี่ เดเล และสำหรับคนที่คว้าคะแนนโหวตเป็นอันดับหนึ่งไปครองได้แก่ บิล โรซิมา ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย คะแนน อันดับสองเป็น เฮเบตตี้ รับคะแนนโหวตไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนน อันดับสาม เดเล คว้าคะแนนโหวตไปถึง หนึ่งพันสองร้อย คะแนน และอันดับสุดท้ายได้แก่ เฮริสัน ไคออน ได้คะแนนโหวตไป สี่ร้อยสามสิบห้า คะแนน